คชาเคยร้องเพลงของวงพอสบ้างไหมนะเคยครับ ถ้าในมินิคอนเสิร์ตผมร้องเพลงของวงพอสอยู่เรื่อยๆนะ ว้าวสวัสดีครับ แกร่งดังชาย ขึ้นตรงลงไปกลางเลยช่างมัน ไลฟ์ที่แล้วมีที่ว่าง อยากไปช่วยร้องจัง ยังต้องใช้ชีวิตลำพัง อยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า โต๊ะ8เก้าอี้หักค่ะ จ่ายค่าเก้าอี้เลยครับ ตอดชาไม่ไหวเดี๋ยว กาดหลับแล้วเหรอเสียงเงียบแล้วครับกาดหลับแล้วครับนอนพรูพรูอยู่ข้างๆผมเนี่ยหายใจ เพื่อนบอกว่าถ้าพี่ร้องแก่งนางชายจริงเพื่อนจะมาดู โห รีบฝึกตนเพื่อเตรียมรับ กับศัตรูใช่ป่าวะ กับศัตรู ยากอะ เสียใจไม่มีเพื่อนชวนมาดูเพราะเพื่อนที่มีอยู่ในนี้หมดแล้วโอ้ โต๊ะ8ยังไม่ได้โซดากับเป๊ปซี่ครับเดี๋ยวน้ำแข็งหมดถังแล้วน้องน้องน้องครับเสิร์ฟของโต๊ะ8ด้วยครับ เตรียมรับ กับศัตรู มากมาย แสนแปลกใจยังไม่หาย นี่มันชาย หรือสาว แต่ละคนเกินทนเหนือคำรำพันแต่ฝึกกับฉันต้องโดนขัดเกลา ให้เป็นชายดังเช่นเรา พร้อมจะสู้ เอาจริงเหรอ งงนะ เหนื่อยหอบเหือเต็มในคอลาละเนาะเพื่อนทุกคน กีฬาไม่เคยสนชอบงานเบาๆ ใครๆกลัวเขานะดูอย่าให้รู้ความลับเรา โอ้ตัวเราโง่เขาไม่เคยว่ายน้ำแก่งดังชายโอ้โหยากอะเธอ ดีใจที่มาเจอพี่ไลฟ์สด แล้วมาเห็นสภาพตอนที่ร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ยนะ ชายเป็นดังพายุที่เหลือ เป็นดังอะไรวะ จำไม่ได้เลย แป๊บหนึ่งนะ คุณแพรวพันธ์บอกเข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกสวัสดีนะครับสวัสดีฮะ เป็นดัง แม่น้ำที่หลั่งไหลแรงเร็วกว่า ดังลมพายุที่โบกพัดแรงกล้า ดังเพลิงที่สุมจนรุ่มร้อนราวไฟป่าดังดวงจันทราลึกลับเกินกว่าจะรู้ พอเถิดดินสอไหว้นะไหว้แล้ว I forgot which animation I heard this song in Mulan.
โอเคนะดินสอนะ <laughs> ได้ประมาณนี้แหละ ขอ Magic World ขอเธอขอมากเกินไป เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉัน รู้คนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขา วันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรก็รู้ ว่าเป็นแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบ ของจริง ได้ยินเพลงนี้แล้วนึกถึงทรงหัวเห็ดเอ้ยคิดถึงหัวเห็ด <laughs> ขอบคุณครับ ใต้ความโสดลืมเนื้อแล้วเปล่าโอ้โหลืมแฮะ น่าจะลืม ไม่ได้ร้องนานมาก ชี้มาโง่ถามว่าขอถามหน่อยครับพี่คชาหัวเห็ดนี่พี่คิดเองเหรอเอาจริงๆตอนนั้นไม่ได้คิดเองครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดเองครับมีทีมช่วยคิดมีหัวหน้าที่คอยช่วยดูครับ แรกๆผมก็เหวอนะแต่แบบรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากันที่ผมตัดผมอย่างนั้น ก็อยากจะลองถามดู ที่ไม่มีใคร เป็นโสดมาจนทุกๆวันนี้เฝ้ารอผู้ชายแสนดี ให้คุณทุกอย่าง รูปงามเหมือนกับพระเอกในหนัง ผมก็พอเข้าใจ ไม่ว่าใครๆก็อยากจะพบแต่สุขสมหวังแต่ว่าปัญหาที่มีผู้ชายดีๆ ใครๆก็จองไปหมดแล้ว อย่าเพิ่งรีบเสียใจ ของดีๆมีที่ตรงนี้จ้าดา เลิกเสียดายความโสดลองเปิดใจ ดูสักครั้ง โอ้ไม่ร้องนานมาก ร้องเล่นไงนะ แม้ไม่ค่อยหล่อแต่คุณไม่ต้องไปรอไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องไปแย่ง ใครไม่ดีพร้อมทุกอย่างไม่เหมือนผู้ชายคนนั้นที่คุณฝันใฝ่ แต่ให้คุณหมดเลยได้ทั้งใจ Ooh, yeah. Ooh, yeah. Under the Khan แค่ของเล่นแบบร้องไปแล้วครับตะกี้ครับคุณเฟิร์น เพราะของปลอมๆอย่างฉัน เปลี่ยนคีย์ดีกว่า เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขา วันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบของจริง เล่นให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ
เพชรเป็นคอ นินนินมากินข้าว
พี่คชาชอบมากทุกวันนี้ยังฟังอยู่เลยขอบคุณครับ แค่ของเล่นแบบจงเจริญเพลงโปรดขอบคุณทุกคนมากๆฮะ ดีใจนะดีใจที่ได้เข้ามาคุยกับทุกคนนะครับบางคนอาจจะแบบ เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อวันหลังเราจะแบบมาผมมาไลฟ์แล้วเราจะได้คุยกันอีกได้เจอกันอีกนะครับ เพลงภาพสุดท้ายของใครครับคุณบอยแฟนผมน่าจะยังไม่เคยฟังผมขอไปฟังก่อนได้ไหมแต่ผมไปฟังแล้วผมมาร้องให้ฟังนะ คุณแพรวพันธ์บอกดีใจที่มาเจอไลฟ์สดดีใจเหมือนกันครับที่ได้มาคุยกันครับก็จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆนะ รอวันฉันรักเธอได้ไหม